ทำยังไงก็ได้ให้จิตมันสว่างอะ
เพราะจิตสว่างเราได้บุญมากเราได้เรียนรู้มากหลวงปู่ก็ได้มาก
ถูกท่านก็ให้มากนะ
อ๋อ
เราก็แจกไปอีก
เราตรงนั้นก็ไปแจกกระจายต่อยอดบุญได้อีก
ถูก ใครที่มีประโยชน์กับเราเราก็ให้มันไป
มันก็ต่อบุญกับเราได้อีกให้
อ้าว เรารู้ว่าไอ้ไอ้คนนี้มันมีประโยชน์นี่หว่าในอนาคต
ช่วยเราได้ ครับ
อัดฉีดเข้าไป
อ่าก็สนับสนุนเขา
เออมันช่วยเราได้แน่นอนในอดีตไอ้คนไหนช่วยเราไม่ได้เราก็ตัดไป
ครับ โอ้นี่เหมือนนักธุรกิจนะครับ
อ้าวก็ธุรกิจบุญง่ายจุ
โอ้
คิดยาวเลย
ครับ
ถ้าถ้าคนเห็นหลวงตาทำเอ๊ะทำไมยัง คิดไม่ออก
เขาคิดไม่ถึงใช่ไหมครับ
คิดไม่ออก
อ๋อ
คิดยังไม่ถึง
ครับ
ถ้าอยู่นี่ก็คิดอยู่แถวเนี้ย ไป หน้าซอยยังไปไม่ถึงเลย
เขาเรียกว่าวิชั่น
<laughs> คิดไม่ออก
คือการมองการไกลนะครับ
เออ
มีวิสัยทัศน์ อ๋อ
ถูก เขาเรียกว่าคิดไกลคิดยาว
ครับ
หลวงพ่อจะไม่ให้คิดสั้น
<laughs> ครับ
คิดสั้นเดี๋ยวมันจะสั้น
คิดสั้นนะครับ
คิดสั้นอายุก็สั้น
ครับ
อายุไม่ยาว
อืม
คิดยาวคืออายุยาว
ครับ ถ้าเราอายุเยอะขึ้นเราใส่
ที่คิดออกเพราะอะไรอ่ะเพราะหลวงพ่อท่านอย่าห่างจากพระไง
ครับ
หลวงตาไม่ได้ห่างจากพระท่านเจอท่านแล้วฮะ
ครับ
น่าเสียดายว่าพระที่ให้มาเราก็แจกไปหมดแล้วไง
อ๋อ
คือไม่เก็บนะฮะ
ครับ
ถ้าบางคนเนี่ยโอ้ ขนาดบุหรี่นะ หลวงตาอยู่ไกลๆท่านยังโยนมาให้เลย
บุหรี่หลวงปู่นะครับ
เออบางคนโยนมาเสร็จเก็บเลยแต่หลวงตาสูบเฉยเลยสูบเฉย
สูบต่อเลย
<laughs> เมื่อก่อนท่านสูบบุหรี่ไงหลวงพ่อท่านสูบบุหรี่
<laughs> ครับ
ท่านสูบบุหรี่ ม้วนสั้น ใช่ เราก็ไปซื้อ อะไรอะ สิบสี่อะไรนะ จำไม่ได้แล้วล่ะม้วนสั้นนะ
แอล เอ็ม ครับ
ไปทีไม่มี ยุคนั้นไม่มี แอน เอ็ม <laughs> มีจะกรุงทองมีจะอะไรนะ
สายฝนนะครับ
สายฝนอะไรพวกนี้ถ้าไม่สูบสายฝน
อืม
ท่านสูบม้วนสั้น
ครับ
อะไรสิบสี่สิบสี่จำไม่ได้แล้ว มันลืมไป
แล้วน้ำ น้ำชาครับหลวงปู่รินน้ำชาให้ทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ทุกคนนะ เล็กๆ
เป็นเป๊กเหรอครับ
เป็นแป๊กอะไรเล็กๆนะมีเป็นโอ้โหยี่สิบสามสิบนั่นน่ะ
อยู่ในถาดนี้นะครับ
อ่าท่านก็ลินอย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็แจกไป
ครับ
ท่านแจกน้ำชา
หลวงตาเคยถามไหมว่าทำไมหลวงปู่ถึงต้องแจกน้ำชาให้คน
ลืม
ตอนนั้นไม่ได้ถาม
ตอนจะอยู่ว่าลืม
ลืมถามนะ
มีที่ต้มน้ำอย่างเดียว
อ๋อคือน้ำชาหลวงตาเป็นคนต้ม
ถูกถ้าหลวงตาอยู่หลวงตาต้มหลวงตาไม่อยู่ก็คนอื่นอะต้ม
ครับ
เวลาจะหมดเราก็ต้ม
อืม ครับ
ต้มฟืนนะตุ๊
ต้มโดยถ่าน
<laughs> ฟืน
โอ้
<laughs> ใช้ฟืนนะ
ครับ อ๋อ แล้วพระที่แช่น้ำชาก็มาจากน้ำชาการอันนี้หรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่ ชื้อชามาแล้วก็ต้มแล้วก็เอา เอามาแช่
อ๋อ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าคิดง่ายๆว่าอย่างทุกคนไปเจอหลวงปู่หลวงปู่ก็จะให้ก่อน
ใช่ พอกราบท่านท่านก็รินน้ำชาแล้ว
ครับ
จริง
อืม แล้วอย่างพระล่ะครับหลวงตา ที่หลวงปู่ให้ให้ไปกรรมหลวงปู่ให้กลับบ้านทุกคนไหมครับ
ให้ทุกคน
อ๋อ
พร้อมกับใบ ใบใบที่เป็นพับมันละ
ใบบทสวด
นะตั้งแต่พุทธังชีวิตตังนั่นแหละ
ครับ
แต่เวลาสวดมนต์หรือทำอะไรท่านให้นึกถึงพระ
อื
อันนี้ก็กรรมพระ
ม
เนี่ยอย่างสวดมนต์เนี่ย
ครับ
เราก็นึกถึงพระนึกถึงบทสวดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจิตก็อยู่กับพระอยู่กับบทสวดอยู่เนี้ย
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเราจะกำพระนะ
กำพระ
ใช่
อืม
ไม่ใช่กำเฉยๆแล้วไม่นึกถึงนะ
<laughs>
ท่านให้ดูนะตุ
ครับ
เวลากำพระเนี่ยท่านบอกเองดู ไอ้คนนั้นมันกำพระเนี่ย บางคนกำก็จริงแต่จิตไม่นึก
กรรมอย่างเดียว
เออจิตไม่นึกถึงพระเนี่ย
ครับ
พระ สว่างแต่จิตเขาไม่สว่าง
โอ้
เขาไม่เขาไม่ได้ถึงพระเขานึกไปถึงเรื่องอื่น
ครับ
แต่เขา เข้ามาถึงพระเมื่อไร ระหว่างพระกับจิตเขามันจะสว่างทึบทึบเลย
อืม เหมือนไม่ได้เสียบปลั๊ก
ถูก
อ่า
พระน่ะสว่างท่านบอก
ครับ
แต่เองไม่นึกถึงท่านเนี่ย เองไปไหนล่ะจิตเองไปไหนคลื่นนั้นก็มาที่เอง
ครับ
แต่พระนี่ท่านก็สว่างอยู่
อืม
ถ้าเองกลับมาถึงพระเมื่อไหร่จิตเองกับพระมันก็สว่าง
ครับ
สว่างยังไม่พอท่านบอกบุญที่เองทำในอดีตมันก็มา สายใหญ่ก็มาด้วย
โอ้เข้าเลย
มันสว่างเพิ่มขึ้น
ครับ
มันง่ายๆแต่มันทำยาก
อ๋อ ในระหว่างสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับหลวงตาเราต้องนึกถึงพระอย่างเดียวไหมหรือมันต้องทำอะไรเพิ่มด้วยหรือ
ไม่หมายก็ต้องนึกถึงพระนะ
นึกถึงพระ
นึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่นึกถึงบทสวด
ครับ
นึกแผ่
ครับ
นึกพิจารณา มันอยู่ที่นึกอะสวดไปด้วยเนี่ย
ครับ
อืม นึกถึงบุญที่เราทำ นึกถึงวัดที่เราไปกราบ
อืม ครับ
ปกตินี่เราเรานึกอยู่แล้วไง เวลาสวดมนต์ใหม่ๆเนี่ย ใช่ไหมมันนึกไปโน่นไปนี่อยู่แล้วจะไม่เป็นทางโลก
อืม ครับ
ทีนี้ท่านบอกว่าเองก็นึกอยู่แล้วเองก็นึกไปเป็นไปวัดกันแล้วกัน
ไปวัด
ไปทำบุญมั่งไปแผ่เมตตาไปอะไรแล้วแต่
ครับ
ขอให้เป็นบุญนะ
ก็คือนึกให้นึกไปในคลื่นดีๆ
ถ้าเราฝึกอย่างนี้นะ
นึก ครับ
มันเข้าไปไม่นาน
เข้าไปไม่นาน
เข้าไปที่จิตไม่นานไง
ครับ
พอจิตเข้าถึงพระเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกไง
อืม
เวลาเรามองพระไกลๆเราก็มีความรู้สึก
ครับ
มันจะขนลุกมั่งหรือรูปภาพตาเราเห็นรูปก็จริงอะแต่จิตเราสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึกไง เข้าใจไหมตุ
อืมครับ
ความรู้สึกเนี่ยบอกกันไม่ได้นะว่าใครความรู้สึกไหนอะ
อ่า
ความรู้สึกต่างกัน
ครับ
บางคนก็เห็นรูปหลวงปู่เนี่ยพอมองปั๊บพอจะ ยกมือแล้วมองปั๊บเนี่ยท่านก็ยิ้มแล้ว
อืม
บางทีท่านก็ยักคิ้วแล้ว
ครับ
แต่รูปท่านน่ะ มันไม่เคลื่อนไหวแหละมันเคลื่อนไหวในนามธรรมคือจิตเราอะ สัมผัสโดยนามธรรม
อืม
จากรูปธรรม
ครับ จิตที่จะสัมผัสนามธรรมได้ง่ายๆต้องเป็นจิตแบบไหนครับ
จิตอารมณ์เบาอารมณ์สบาย
ครับ
ใช้พรหมวิหารใหม่ๆเนี่ย ห่างจากอารมณ์ไม่ดีบ่อยๆพออารมณ์ไม่ดีจากตาหูจมูกลิ้นกายจากสิ่งแวดล้อมใกล้ๆเรา
ครับ
จากผัวจากเมียจากลูกจากที่ทำงานจากถนนให้กลับมาอยู่กับพระ
อืม
อย่าไปต่ออารมณ์นั่น
ครับ
การต่ออารมณ์ที่เราเห็นเสียงมาปั๊บเนี่ยเราก็ต่อไปเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเสียงเพลงมาแล้วก็ไปตามมันเลย
<laughs>
เพลงที่ชอบก็ไป
ครับ
เลยยาวเลย จนจบเพลงว่าเถอะ
อ๋อ แต่หลายคนพอเข้ามาฝึกแล้ว การต่อทางโลกมันจะไม่ค่อยนานนะหลวงตา ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลง ดูหนัง ดูคลิปหรืออะไรมันจะแบบดูฟังไม่ค่อยจบ ไม่ค่อยอะไรมันก็
ไม่จบหรอกมันดู
ครับ ไปงั้น
ต้นๆแล้วก็ดูจบ
อ๋อ ตอนจบเลย
เออ มันดูเหมือนกันมันไม่ใช่ไม่ดูแต่มันดูแล้วมันก็รู้แล้วเออต้นเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
จุดจบก็คืออย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะรู้ต้นรู้ปลายไง
ครับ
มันก็อยู่เป็นคนธรรมดาเนี่ยไม่ใช่
เป็นคนธรรมดา
ธรรมดาเนี่ยนะแต่มันไม่ธรรมดาไง
อืม
อยู่ที่การบันทึก
ครับ
บันทึกทุกเวลาไง ทุกเวลาที่มีลมหายใจ
ทุกเวลาเราบันทึกอยู่แล้ว
ถูก
ครับ
แต่มันทุกเรื่องอะไรอะ ถ้าเรามาฝึกกรรมฐานแล้วก็ฝึกบันทึก พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณตลอดเวลานะ
ครับ
เวลาเราคิดอะไรในอนาคตเนี่ย คลื่นนั้นก็มาที่เราด้วยนะฮะ
อืม
คลื่นนั่นแหละ
ครับ
<laughs> เพราะมันสายใยมากขึ้นไง มันก็ไปกับเราเวลาเราคิดถึงโลกเนี่ยเราจะคิดออกว่าคิดยังไง
ครับ เรามองตัวเองออกเลยครับหลวงตาว่าเราชินเรื่องไหนจากความคิดเนี่ยนะครับ
ถูก
<laughs> ว่าเรามองอะไรเป็นยังไง
ถูกถ้าเราฝึกอ่ะมันก็เหมือนฝึกทางโลกอ่ะ
ครับ
ทำไมท่านให้เรา ไม่ทำอะไรอะให้มากินนอนสวดมนต์ คือต้องการให้เราหยุดก่อนทางโลกไง
อืม ครับ
หยุดมันก่อนไง เราบันทึกทางโลกมาแต่จะจำความได้แล้วไง
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงแต่มันเป็นโลกเขาบังคับให้เราเรียนอาชีพเรียนเพื่อต้องการไปทำงานต้องการ
อืม
ชีวิตว่ะ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ แต่มันไม่ได้สำเร็จทุกคนน่ะ <laughs> ชีวิตมัน <laughs> เพราะทุกคน มาโดยกรรม
มาโดยกรรม
นำกรรมมาด้วยไง
แล้วก็ไปโดยกรรม
นำกรรมดีมั่งไม่ดีมั่งบางคนมาปัจจุบันเนี่ย ดีกูก็ไม่ค่อยจะมี
ครับ
มีแต่ อารมณ์ไม่ดีว่าถ้า
อ๋อ
ไม่เป็นอันตรายกับใครแต่เป็นอันตรายกับตัวเอง
เป็นอันตรายกับตัวเองทุกวัน
ใช่ พวกที่เก็บกดอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
พวกเก็บกดเนี่ยนึกนึกไม่ดีแต่ เฉพาะนึกไม่ได้พูด
มโนนะครับ
ใช่ มันก็เลยเป็นซึมเศร้าไม่เห็นซึมซึมเศร้าเศร้าอะไรประมาณนี้
มโนทุกวัน อ๋อ
มันก็เลยทำมากขึ้นมันก็ระเบิด
แล้วก็เป็นประสาทจิตหลอนไปเพราะว่าอยู่กับความคิดมโนกรรมที่ไม่ดีทุกวันทุกวัน
ถูก ถูก ถูกนั่นนะ มันก็เลยเป็นโลกความคิดคือโลกใจ
อ๋อ
โลกความคิดนี่คือโลกใจ
ครับ
คิดมาก
คิดมาก
ถ้าเปลี่ยนความคิดมาอยู่ในบุญนะคิดถึงบุญล่ะ
โอ้
อ่ามันจะเป็นยังไงลองเปลี่ยนดี
ก็ คิดมากเหมือนกันแต่เป็นมากในบุญ
โอ้คิดมากเหมือนกันแต่มันมากด้วยความคิดที่ดี
อ๋อ ครับ
สามารถจะเปลี่ยนมนุษย์เปลี่ยนวิญญาณเปลี่ยนอะไรได้นะความคิดอะ
ครับ โอ้
เวลาคิดเนี่ยมันมานะคลื่นมันมานะ เรานึกถึงหลวงปู่เนี่ยคิดถึงหลวงท่านนะท่านมาไหมล่ะ
มาครับ
มาเด้ ท่านมากับเราเราก็เอาไปเป็นประโยชน์ได้เนี่ย
โอ้อย่างนั้นตัวนึกตัวคิดนี่สำคัญนะครับ
โอ้โห
วันหนึ่งเราคิดสารพัด
โอ้โห
เรื่องนะครับหลวงตา
ตามมันไม่ทันแล้วไอ้ความคิดเนี่ย ไม่เชื่อก็ลองไปตามดู
ครับ
อย่าไปเชื่อเขาว่าตามความคิดทันนะ คนที่ตามความคิดทันนะคือคนไม่เกิด
คนที่ไม่เกิด
ไม่เกิดแล้วไงเป็นปัจจุบันกรรม
อืม
หยุด หยุดความคิดได้
ครับ หลวงตาเลยสร้างสถานที่ไว้ให้เรา เบรกให้เราเปลี่ยน
มาฝึก ถูกเตรียมตัวห่างจาก ความทุกข์
ครับ
ความทุกข์คือทุกข์ทางโลก โลกนี่แหละ ใช่ไหม
อืม
โรคระบาดเนี่ย
ครับ
เรามาพักกายพักใจไง พักนานๆแล้วมันไม่อยากไปหรอก
ไม่อยากไปแล้วเพราะรู้แล้ว
อ้าว เพราะมันสงบเพราะมันเบาเพราะมันสบาย
ครับ อืม
ความสุข
ครับ
คือความสงบ
หลวงตาทำให้คนสบายทำให้คนไม่คิดถึงความทุกข์คิดอะไรออกแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง
คิดอะไรออก คิดอะไรออก ถูก
ครับ
ในอนาคตจะเป็นผู้มีประโยชน์ละ
อืม
ประโยชน์ที่เขาได้คือประโยชน์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะ สามารถจะเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนอะไรมนุษย์สัตว์วิญญาณได้เลยนั่งเฉยๆเนี่ย คนเดินไปเดินมาเราก็ทำงานนะ
เราก็ช่วยเขาได้
ใช่ไปบอกเขาทำไมจะช่วยเขาไม่ต้องไปบอก
ครับ อืม
เขาใช้โทรจิต
ครับ
ถ้าเห็นใครคุ้นๆเนี่ยไม่ยากหรอก มันเป็นญาติเรารู้เปล่ามันคุ้นเราเนี่ย ไอ้คำว่าคุ้นเนี่ยหมายถึงว่า มองปั๊บมันจะคุ้นเออใหญ่นี่เป็นแม่เรานี่หว่าเป็นพ่อเรา
อ่า
เป็นญาติเราเป็นพี่มันมันมันคุ้นๆอ่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยศาสตร์นี้มันจะไปอย่างนั้นแหละ ก็ไม่ยากอะไร สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
อ่าพิสูจน์ความเชื่อหน่อย
เอามาถวาย
ครับ
อืมมีน้อยถวายน้อยมีมากถวายน้อยมากเอาประมาณนี้แหละ
ครับอืม
นี่คือจบ จบหลักสูตรเป็นขั้นๆ
ครับ หลวงตาคิดออกได้ยังไงครับว่าหลวงตาต้องสร้างสถานธรรมเนี่ยครับ
ไม่ได้คิดเลยเมื่อก่อนนะ
ไม่เคยคิดว่าต้องสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ไม่เคยคิดหรอกคิดว่าจะไม่เกิดด้วย
ครับ
เพราะมันเบาอยู่ที่ถ้ำตั้งหลายปีตุ๊ไม่เบาให้มันรู้ไปดิ
ครับ
อยู่คนเดียวโอ้ หลายปีสี่ห้าปีอะ
อืม
อาบน้ำมือเดียว
ครับ
เฮ้ยอาบน้ำครั้งละครั้งครั้งเดียว
ปีละครั้ง
ปีหนึ่ง
ครับ
สงกรานต์นู่น อยู่ข้างบนถ้ำอะนอนส่วนใด กินนอนสวดมนต์ไง ขี้เกียจก็นอนเนี่ย
ครับ
กินเยอะๆหน่อยแล้วก็นอน พอตื่นขึ้นมาอ้าวมันมืดแล้วนี่หว่า <laughs> กลางคืนแล้วนอนไม่หลับแล้วตอนเนี้ย นอนไม่หลับแล้วทำไงมันต้องคิดใช่ไหมล่ะเออเราก็คิดโน่นคิดนี่แล้วก็ อ๋ออย่ากันนั้นเลยกูคิดเทศกันแล้วกัน
คิดเทศนะครับ
นอนเอาเทศให้ทำเลยนึกถึงธรรมะใหญ่ๆเลย
อ๋อ
เอาหัวข้อมาเรื่องกามเรื่องกินเรื่องเกิดเรื่องทาน
ครับ ครับ
โอ้แล้วแต่กำหนด แล้วก็เทศเทศเทศเลย เทศไปนึกไปเทศไปแล้วก็หลับ หนึ่งที่หลับเนี่ยยังเทศต่ออีกนะเออ พอเสร็จแล้วเอ้า สว่างแล้วนี่
ครับ
<laughs> มันก็เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง
แป๊บเดียววันหนึ่ง
แป๊บเดียวอ่ะ
ครับ
อ้าวปีแล้วนี่หว่า
อ๋อ
ต้นมะกอกมันใบมันหายไปแล้วเอ้า หายไปหมดแล้วเนี่ยมันจะหมดปีแล้วเนี่ย <laughs> พอสักพักเอาออกดอกอีกแล้วมีผลอีกแล้ว
ครับ
เขาก็อยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ ออกดอกออกผล
ชีวิตอยู่กับบุญไง
ทุกปี
คิดถึงบุญคิดถึงหลวงปู่คิดถึงพอสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไป
ครับ
โมทนาบุญไปแล้วแต่ บอกไม่ถูกหรอก
อืม
คำสวดมนต์นั้นบางทีก็ จักรพรรดิมั่ง ไตรสรณาคมมั่ง
ครับ
พุทโธมั่ง จับลมมั่งเวลานอนนะ
อ๋อ
มันมาไหนก็ไปนั่นน่ะ
ไปตามคลื่นนะครับ ไม่ได้กะเกณฑ์หรือไม่ได้กำ
ใช่ มันมันมันเป็นคลื่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
ครับ อืม
เป็นยังไงอยู่ได้
ครับ
ถ้าถ้าทำบ่อยๆมันจะอยู่มันจะชิน
แล้วอย่างหลายคนบอกเขาก็อยู่วิเวกแต่ทำไมมันไม่เบาสักทีนะครับหลวงตา
โอ้มันไม่เบานะไงขึ้นรบกวนในอดีตมันยังไม่หมดนะ
ครับ
เอาฝันเป็นหลักเหอะนอนเนี่ย สวดมนต์ได้หลับเหรอ ถ้ายังฝันร้ายบ่อยๆแสดงว่า
อืม
กรรมไม่ดีมันยังมีอยู่นะ
แล้วอย่างเวลาเราอยู่วิเวกนานๆนะครับ พอออกมาข้างนอกเวลาโดนกระทบนะครับหลวงตามันยังมีอาการอยู่เนี่ยครับ
เข้าไปใหม่
ต้องเข้าไปใหม่ครับ
ถ้าเข้าไปใหม่ไง
อืม
ไม่รู้ทำจนได้แหละ
ครับ
ไหนๆก็ มาแล้วอ่ะ
อ๋อ
จะกลับไปก็ดูอะไรอยู่ จะไปทำงานอะไรจะไม่ให้ใครเขาเลี้ยงอ่ะ
ครับ
น่า ไหนๆกับพุทธพรหมปัญโยให้หลวงปู่ท่านเลี้ยงเราดีกว่า
อืม
ถ้าเลี้ยงเราได้อยู่แล้ว
หลวงปู่เลี้ยงเราไหวนะครับ
ไหวอะเลี้ยงโอ้โหเลี้ยงไม่มีประมาณ
ครับ
สินทรัพย์ท่านเยอะ เลี้ยงได้หมดแหละ ท่านบอกมนุษย์สัตว์วิญญาณคิดถึงข้าพร้อมกันในโลกนะ
ครับ
บารมีข้ายังไม่หมดเลยมานิดเดียวเลยท่านบอก
อืม
เคยพิจารณานะท่านพูดคำนี้เคยพิจารณานะ
อ่า ครับ
เองพิจารณาเองอย่างมันเป็นลักษณะไง มันจะไม่มีอะไรทุก เกิดมาก็ไม่ได้มาเสวยบุญนะ เกิดมาแล้วก็ทำบุญต่อ พอตายแล้วก็ไม่ได้ไปค้างที่ไหนแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่แล้วก็ทำใหม่
ครับ
บุญเก่าที่ที่อยู่ทิ้งไว้เนี่ยก็ไม่ได้เอามาเป็นประโยชน์อะไร
อืม
ทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
เอาไว้รวมทีเดียวตอนชาติสุดท้ายท่านบอก เรามานอนคิดเออ เออจริง ถ้าเราทำงานเนี่ยนะ รับเงินเดือนทุกเดือนน่ะเราไม่ใช้เลยนะ ถ้าเราปลดเกษียณเงินมันจะขนาดไหนอ่ะ
ครับ
เออ มันก็จริงอ่ะ เอ๊ะอย่างนั้นเลยเราลองทำเหมือนท่านดู
อืม
ทำก่อนให้ ฝึกก่อนสวดมนต์ก่อน โดยอาศัย มนุษย์ด้วยกันนี่นะ โดยอาศัยมนุษย์ด้วยกันนะ
ครับ
ประมาณเนี่ยหาที่ถ้าให้หาที่ ที่มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเองก็ฝึกเลย ชีวิตมันแป๊บเดียวสมองพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันมันร้อยปีอ่ะ ร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมงพูดประจำเรา ตอนนี้เราจะอยู่ได้กี่วันเนี่ย ตายนะทุก
ครับ
ตายแง่แก่นะ
อ๋ออืม
ตายแล้วเกิดนะเกิดเลยนะ
เกิดเลยด้วยนะ
ไม่ใช่ตายแล้วไม่เกิดเลยเกิดเลยนะแต่นี่มัน
ครับ
จะไปเกิดจังหวัดเลยก็ไม่ได้ มันเกิดโดยกรรมไง
ครับ
<laughs> อารมณ์สุดท้ายเนี่ย ที่มันตายนะมันไป
อ๋อ
มันไปตามนั้น
เราเรา เราเลือกจังหวัดเกิดได้ไหมครับหลวงตา
โอ้โหฝึกฝึกประจำเนี่ย
เราอยากเกิดเป็นคนภาคเหนือภาคใต้
ถ้าหลวง ตู้สวดมนต์แบบ เรื่อยๆเนี่ยจิตเบาแน่นอนในบางวันบางก็เบาบางวันก็ไม่เบานานๆเข้ามันก็เบาแล้ว
ครับ
มันสะสม
ครับ
เวลามีปัญหามันก็เข้าไปตรงเบานะ
อ๋อ
ไม่ได้ยิน
ครับ
แล้วตุ๊กก็จะเป็นคนหลงหลงลืมลืมอะไร ไอ้เรื่องราวไม่ได้เรื่องอะไรราวมันจะลืมลืม
นึกไม่ออกนะ
มันไม่ไม่ออกฮะ
อืม
<coughs> ลองคิดดูเดี๋ยวเวลาตายจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปที่เราชอบนะ
ใช่ ส่วนใหญ่เลยนะ
ครับ
พรหม
พรหม
ส่วนใหญ่ ผมว่าปัญโยนะ ผู้มีปัญญาเยี่ยงพรหมนะ เพราะจิตมันเบา
ครับ
มันจะไม่ยุ่งกับใคร มันจะยุ่งกับตัวเองนะยุ่งกับตัวเองจะทำไงดีจะ บันทึก กำลังใจให้มัน ได้มาก ตลอดเวลา
อืม
เข้าใจไหม
ยุ่งกับตัวเอง
มันก็ต้องสวดมนต์
ครับ
เพราะบันทึกกระแสของพุทธมนต์ในโลกมาเป็นสายใย มันก็ต้องแผ่เมตตา ให้มนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดกับเราเนี่ยมาเป็นพวกเรา
ครับ อ๋อ
แล้วก็พิจารณา กรรมของตัวเราเอง
ครับ
กรรมของมนุษย์ทั้งหลาย เพราะมีกรรมเป็นแดนเกิด
ครับ
ใช่ไหม จะทำยังไงห่างจากกรรมดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนี่ย
อืม
มันก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญแล้วก็พิจารณา
ครับ
พิจารณาเรื่องราวของเรานะ อันดับแรกนะ เอ๊ะทำไมกูไม่ <laughs> ไม่เห็นรวยสักทีอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ซื้อหวยก็ไม่ค่อยจะถูกนะ
อื
มันเพราะเหตุไรเนี่ย
ม ครับ
ต้องพิจารณาแล้ว
อ๋อ ยุ่งกับตัวเองเข้าใจตัวเอง
ใช่
เพื่อเข้าใจคนอื่นนะครับ
ถูก รู้จักตัวเองอะมนุษย์มันก็เหมือนกันนั่นนะท่านว่าไม่ต่างอะไรกันนะมันเป็นมนุษย์เหมือนเรา
ครับ กรรมก็คล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกัน เราก็จะอาจจะอยู่กลางๆคนที่มากกว่าเราก็ก็คงมีเยอะ
ครับ
คนที่น้อยกว่าเราก็คงเยอะ
อืม เมื่อก่อนก็อาจจะทำกรรมไม่ดีไว้มากแต่ตอนนี้มาโอกาสได้ทำกรรมดีมากขึ้นเนี่ย
ถูก
ครับ
ในอนาคตเราก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ
อืม
คำพูดคำนี้ ทำให้เรา มีความกระตือรือร้นนะตุ ท่านบอกข้าสอนให้เองเป็นใหญ่ในแผ่นดินในอนาคต
ครับ
เองเกิด ที่ไหนเองก็เป็นใหญ่ที่นั่นนะ
อืม
เพราะเองฝึกไว้ ก็เองฝึกแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ เองไปฝากความ ดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ท่านไม่ให้ว่าใคร
หลวงปู่ไม่ให้เราว่าใคร
ไม่ว่าใคร
ครับ
เองว่าเขาเนี่ยแค่เองนึกไม่ดีกับเขาเนี่ยมันก็เป็นที่เองแล้ว
ทุกทุกครั้งที่เราว่ามันก็เกิดกรรมที่เราแล้ว
ถูกต้องฮะไม่ใช่เกิดที่เขา
ครับ เราเริ่มสร้างกรรมแล้ว
บางที ใช่
ครับ
เริ่มสร้างกรรมความเคยชินในคลื่นไม่ดีแล้ว
ครับ
ท่านไม่ไม่ว่ามันจะว่าเราหรือจะยังไงก็ช่างมัน
อืม
ดีแล้วมันที่มันว่าเรา
ครับ
เพราะมันสนใจเรา
อ๋อ
ถ้ามันไม่สนใจมันจะว่าเลย
ครับ
ใช่ไหมตุ ให้มันว่าไปว่าจนปากมันฉีกแล้วน่ะ
บางทีเราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
เราไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเรามัวแต่สวดมนต์อยู่
ครับ
เราแผ่เมตตาโมทนาบุญเราบันทึกบุญอยู่ มันเสียเวลาท่านบอก
เสียเวลาบันทึกบุญนะครับ
คน คนปรารถนาใหญ่ปรารถนาไกลคิดไกลเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยหรอก จิกจิกจอกจอกเขาไม่คิดหรอกแล้วก็แล้วกันไป
อืม ครับ แล้วก็แล้วกันไป
อืมไม่ย้อน
ครับ
ไม่เคี่ยวเอื้องด้วย
อืม
ไม่ไม่เอาอารมณ์ที่เป็นทุกข์อารมณ์ที่มาเคี้ยว ไม่เอา จะเคี้ยวก็เคี้ยวใหม่ข้างหน้านู่นนะ
ครับ อ๋อถ้าเราไปสนใจในอารมณ์เหล่านั้นเราก็ต้องตามเข้าไปในอารมณ์เหล่านั้น
มันดึงมาอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราย้อนมันก็ดึง
อืม
จริง นี่พระองค์เนี่ย หลวงพ่อท่านจะ ให้หลวงตาเรียนวิชาเยอะแยะ หลวงตายังไม่เอาเลย
ครับ ไม่เอา
เราเรียนมาแล้วเราไม่ต้องไปไปเคี่ยวเอื้อง
ครับ
เราเรียนแล้วก็ติดนะ
อืม
เราติดแล้วก็ออกยาก
ครับ
ใช่ไหม สังคมพาให้เราติดเนี่ย ให้เรากลางไงไปไหนไม่กลัว ใช่ไหม
อืมอาจจะไม่เหมาะสมในยุคนี้ครับ
ไม่ฮะ
บางวิชาบางอย่างที่เรียน
ไม่เรียน
ครับ
หาพวกท่านให้หาพวก หาความสงบ
ครับ
ทำไงให้จิตมัน ผ่าน ความดีในโลกผ่านไตรสรณคมได้ตลอดเวลาทั้งหลับทั้งตื่นเนี่ย ดีที่สุดละ
ทั้งหลับทั้งตื่น
หาพวกที่มันพอที่จะช่วยเรา ได้ในอนาคต
พวกนี่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์อย่างเดียวไหมครับ
มนุษย์อย่างเดียวเลยฮะที่มันจะช่วยเราเนี่ย
ครับ
เพราะมนุษย์ถ้ามันฝึกแล้วเนี่ยมันรู้แล้วมันช่วยได้เต็มๆเลยโต
อืม
ตอนนี้มัน อาจจะ ให้เราช่วยเหลือมัน
ครับ
แล้วก็ช่วยมันได้ เท่าที่กำลังมี
อ๋อ ในอนาคตเขาคิดออกเองได้เกิดการปรารถนาเป็นใหญ่เป็นโพธิสัตว์
มันคิดออกอยู่แล้วฮะ มันคิดออกอยู่แล้ว
ครับ
ที่มันจะมาฝึกเนี่ย
อืม
จะถามมันก่อนนะ
มีญาติธรรมถามเรื่องของ ฝันนะครับหลวงตาว่าอย่างฝันกลางวันกับฝันตอนกลางคืนเนี่ยครับ
มันเป็นยังไง
ครับบางคนว่าฝันกลางวันมันไม่ค่อยจริงฝันต้องฝันกลางคืนเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ
ฝันกลางวัน หลวงตาก็เห็นคนฝัน ฝันกลางวันก็เห็นแม่นอยู่นะฮะสามตัวแม่นอยู่นะฮะ บางคนฝันกลางวันก็ไม่แม่นนะ
ครับ
ความฝันมันก็เหมือนนิมิตนะตุ
ครับ
ความฝันก็คือ ไม่แน่นอน เพราะตอนเราหลับเราก็ไม่รู้จะหลับเมื่อไหร่
อืม
หลับเมื่อไหร่จะฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
ครับ
คนที่กำหนดความฝันได้คือกำหนดนิมิตได้เนี่ยคือคนที่ ชินในการ ฝึกกรรมฐานแล้ว สามารถจะกำหนดหลับเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ตุนั่งอยู่เนี่ยสมมติกำหนดกำหนด สามสิบนาที พอณะก็หายไปแล้วนะ
เหมือนอยากหลับก็หลับได้เลยอยากตื่นก็ตื่นได้เลย
อืม สามนาที
ครับ
ก็สะดุ้งก็รู้สึก
อืม
คือบังคับได้แล้วนะ
ครับ
นั่นคือคนที่ฝึกชำนาญแล้วไง
อ๋อ
คนที่ฝึกชำนาญแล้วคือคนที่ฝึกกรรมฐานจดจ่ออยู่ในกรรมฐานตลอดเวลา ทั้งหลับทั้งตื่น เพราะนั้นข้อวัดของเราเนี่ยถูกต้องแล้ว
กินนอนสวดมนต์เนี่ยนะครับ
ถูก จะต้องใช้ ให้เป็นประโยชน์นะ อย่างเรามาอยู่เจ็ดวันเนี่ย เราไม่คุยกับใคร
ครับ
เราอยู่กันเนี่ยถึงเวลาเราก็กินนะ
ครับ
เขามีให้กินนะ กินมื้อเดียวก็พอแล้วไม่กินอะไรจุ๊บจุ๊บจับจับ ไม่ใช่กินทั้งวันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
กินมื้อเดียวก็ยืนเดินนั่งนอนไง
ผมไม่ได้ทำอะไรมากครับ
ขี้เกียจก็นอนไม่ต้องไปคุยกับใครไง
สวดเสร็จก็ไปนอน
เวลานอนก็สวดให้หลับ
นะครับ ครับ
เวลานอนก็สวดให้หลับ เวลาใครจะไม่คุยกูก็หลับ
อืม
นั่งหลับบนเก้าอี้ เขาจะเดินมาคุยก็ ทำเป็นหลับไปมันไม่ก็ไม่คุยแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันหลับไป
ครับ อ๋อ
เราก็จดจ่ออยู่คลื่นทีนี้คลื่นตรงนี้มันเป็นคลื่นของ
ครับ
จักรพรรดินะ คลื่นของจักรพรรดิมันจะได้ยินทางหูตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็จดจ่อไปในเรื่องราวชีวิตของเรานี่นี่นี่หลวงตาทำยังไงนะ
อ๋อเคล็ดลับ
ใช่
พื้นฐาน
ทำมานานแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนไปในคลื่นของไตรสรณาคมไง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วก็ ไปตามมา
อืม
ไปตามก็ต้องคิดถึงเรื่องเราอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เออ ไปบ่อยๆหลายวันมันก็คิดออกอ่ะ
อ๋อ
จะเอาไงดี
ครับ
พอตอนหลังเนี่ย ตามจักรพรรดิ
ตามจักรพรรดิ
เพราะว่า อยากเข้าใจเรื่องทิพยอำนาจ ทิพยอำนาจตุ โอ้โหสุดยอดนะ อยากให้สัมผัสไม่ใช่หรอกเท่นะเท่มากเลยฮะ